สวัสดีครับผมเบิร์ดสามร้อยหกสิบองศาฟิตเนสนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวลู่วิ่งนะครับ รุ่น DK-14 นะครับผม อ่าดูหน้าตากันนะครับผม นี่นะครับผม DK-14 นะครับ โอเค <coughs> เราจะมาดูกันครับหน้าจอทำอะไรได้บ้างนะครับผม อ่า หน้าจอนะครับอ่าจะมี ลำโพงในตัวนะครับผมมีลำโพงคู่นะครับ สามารถเชื่อมต่อนะครับ เสียบโทรศัพท์ได้เลยนะครับ หรือว่าเสียบ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ โอเค เรามาดูวิธีการใช้งานครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะวิ่งทุกครั้งนะครับ แนะนำเลยให้ยืนตรงขอบด้านข้างก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ยืนแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นกด start ครับผม อ่ากด start ครับ พอสายพานเคลื่อนนะครับ แล้วเราค่อยลงไปเดินนะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าคนไหนนะครับ น้ำหนักตัวเยอะนะครับ น้ำหนักอาจจะประมาณ เก้าสิบ โล แปด เก้าสิบ โลเนี่ย แนะนำเลยว่า ให้เพิ่ม speed นิดนึงครับ กด speed ไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับอ่านี่ครับ หนึ่งจุดห้า แล้วค่อยลงไปเดินนะครับ อ่าลงมาเดินได้เลย นะครับ จากนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าเลยครับอ่าเพิ่มความเร็วตามชอบนะครับ ถ้า speed อยู่ที่สามนะครับ speed อยู่ที่สามมันก็เหมือนแล้วว่าเราเดินแบบธรรมดาทั่วไปนะครับอ่า speed สามถึงหกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเดินถึงเดินเร็วนะครับ อ่า ถ้า speed อยู่ที่หกถึงแปดนี่เริ่มประมาณแบบว่าวิ่งจ็อกกิ้งแล้วนะครับอ่า ถ้าแม่มากกว่าแปดไปก็คือแบบ speed เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับปรับ speed ได้เร็วสูงสุดอยู่ที่สิบแปดนะครับสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค เรามาดูปุ่มด้านข้างนี้ครับ อ่าปุ่มด้านข้างนี้จะเป็นปุ่มลัดนะครับ ตัวนี้อ่าสังเกตดูครับ speed อยู่ที่สาม ถ้าเรากดหก ปุ๊บมันจะไปหกเลย เห็นไหมครับอ่าแล้วกดแปดปุ๊บมันจะไปแปดเลยนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าปุ่มลัดนะครับผม กดได้ถึงสิบสอง อ่าสิบสองเสร็จปุ๊บเราก็ เพิ่ม speed ไปอีกครับนะกดเพิ่มได้อีกครับนี่นะครับมันจะเพิ่มได้ถึงอยู่ที่สิบแปด นี่ครับสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ อ่าโอเค คราวนี้เรามาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้ครับเขาจะบอกเวลา บอกเวลาระยะทางแคลอรี่การเต้นหัวใจนะครับ แล้วก็ความชันตัวนี้ความชันปรับระดับให้อยู่ที่ระดับห้า นะครับฝั่งนี้จะเป็นปุ่มความชันนะครับถ้าเรากดปุ๊บ นะครับปรับได้ครับมันจะยกขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับอ่า นะครับ ส่วนการเต้นหัวใจนะครับอันนี้บอกความชันนะครับ การเต้นหัวใจครับ เราต้องจับตรงนี้ครับผม แถบนี้ครับสองฝั่งครับ มันจะมีให้เราจับตรงนี้สองฝั่ง อ่านะครับ ถ้าจับสองฝั่งปุ๊บ มันก็จะโชว์มาที่ช่องนี้ครับ อ่านะครับ โอเค ต่อไปครับผม ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ต้องกดนี้ครับปุ๊บ อ่าคาไว้นะครับ คาไว้มันถึงจะเร่งเสียงนะครับ อ่าลดเสียงเหมือนกันครับ กดปุ๊บ ลดเสียงครับ อ่ากดคาไว้ครับ โอเค คราวนี้ครับเรามาดูกันว่า <coughs> มีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ครับตัวเครื่องนะครับจะมีโปรแกรมให้ลูกค้านะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง โปรแกรมนะครับ แล้วก็มีโหมดแบบออกกำลังกายแบบมีเป้าหมายนะครับ โอเค เรามาดูปุ่มนี้ครับ อ่าเรากดปุ่มนี้นะครับหนึ่งครั้งครับปุ๊บ อ่าเวลาจะกระพริบก็คือว่าตัวเครื่องนี้ให้เราสามารถตั้งเวลา แบบว่าเราแบบออกกำลังกายแบบมีเป้าหมายนะครับ โอเค กดหนึ่งทีนะครับ ให้ตั้งเวลา วันนี้สมมุติว่าเราได้เครื่องมาใหม่ วันนี้เราจะวิ่งสัก ยี่สิบ นาที โอเค แล้วก็มากดบวกครับ อ่ากดบวก ยี่สิบ นาทีปุ๊บ จากนั้นกด start ปุ๊บอ่า พอ start เสร็จปุ๊บครับผมพี่อ่าลูกค้าครับ มันก็จะนับถอยหลังนะครับ ยี่สิบ เป็น สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า จนครบ ถ้าครบปุ๊บ ครบ ยี่สิบ นาทีเครื่องจะหยุดการทำงานนะครับ หรือไม่เอาดีกว่าเราอยากเป็นระยะทางก็ได้ กดครั้งที่สองนะครับ อ่า จะเป็นระยะทางให้เราตั้งระยะทาง เริ่มต้น หนึ่งกิโล ไม่ได้ไม่ได้ เราเราฟิต เราต้องการเพิ่ม อ่ะ เราต้องการสัก สองกิโล อ่า สักสองกิโลนะครับ โอเค สองกิโลนะครับ จากนั้นกด start ครับผม ปุ๊บ ครบ สองกิโลเครื่องก็หยุดการทำงาน อ่า หรือจะเป็นแคลอรี่ก็ได้นะครับ กดอีกครั้งครับ ครั้งที่สามครับ ปุ๊บ มาที่แคลอรี่นะครับ อ่า เริ่มต้นที่ ห้าสิบ แคล ไม่ได้เลยนะครับ เมื่อโห เมื่อเช้ากินทุเรียนมา สองลูก ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ตายแน่ๆเลย อ่า ต้องการเผาผลาญไปที่ สามร้อยห้าสิบ แคล อ่า สมมุตินะครับ โอเค สามร้อยห้าสิบ แคล จากนั้นกด start ครับผม ปุ๊บ พอครบ สามร้อยห้าสิบ แคล เครื่องก็หยุดการทำงานนะครับ คือในโหมดตรงนี้นะครับ โหมดตรงนี้มันจะสามารถตั้งได้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ ว่าลูกค้าต้องการตั้งโหมดตรงไหนนะครับ ต้องการตั้งเวลาหรือระยะทางหรือแคลอรี่นะครับ ตั้งได้แค่หนึ่งอย่างนะครับ อ่า โอเค เรามาเคลียร์หน้าจอก่อน ปุ๊บ อ่าโอเคนะครับ กดครั้งที่หนึ่งครับผมนะตั้งเวลา ครั้งที่สองระยะทาง ครั้งที่สามแคลอรี่นะครับโอเค นะครับ โอเคครับ ต่อไปครับจะเป็นเรื่องของโปรแกรมนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตดูครับ ตรงนี้ครับด้านหน้ามันจะเขียนว่า พี หนึ่ง พี สอง พี สาม นะครับไล่มาเรื่อยๆจนถึง พี สิบสอง ก็คือโปรแกรมนะครับ โปรแกรมพวกนี้ ถ้าลูกค้าไม่แบบไม่ฟิตจริงๆ หรือว่าไม่ใช่นักกีฬาเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าบางครั้งเราจะวิ่ง วิ่งไม่ทันนะครับ คือโปรแกรมนี้ก็คือหมายความว่าตัวเครื่องครับผมเขาจะปรับ ความปรับ speed ให้เราเอง ปรับความเร็วให้เราเอง ปรับความชันให้เราเอง เดี๋ยวช้า เดี๋ยวเร็วขึ้น ช้าลง เร็วขึ้น เร็วขึ้น ช้าลง เร็วขึ้น เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ให้เรากดครั้งที่หนึ่งตั้งเวลา ครั้งที่สองระยะทาง ครั้งที่สามแคลอรี่ แต่ถ้าเราไม่เอานะครับ กดครั้งที่สี่ ปุ๊บ ครั้งที่สี่มาแล้วครับผม โปรแกรมหนึ่งนะครับ โปรแกรมหนึ่งก็ตามกราฟนี้เลยครับ มันจะปรับความเร็วให้เราตามนี้เลย แล้วก็แล้วก็ความชันก็ ปรับให้เราด้วย เราจะมีหน้าที่เดินตามเครื่องอย่างเดียวนะครับ อ่าโปรแกรมที่หนึ่งกดไปเรื่อยครับผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี่ครับ จะมี สิบสอง โปรแกรม นะครับ สมมุติว่าเราต้องการเล่นโปรแกรม สิบสอง โอเค เราก็กดสามารถกด start ได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็จะเดินหรือวิ่งตามเครื่องอย่างเดียวนะครับ อ่า หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าฟิตโปรแกรม สิบสอง เฮ้ยเขาให้เรามา สามสิบ นาทีอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้เราฟิตนะครับ เราสามารถเพิ่มได้ครับผม กดบวกเข้าไปเลยครับ โปรแกรม สิบสอง เราจะเอา ห้าสิบ นาที อ่า เพิ่มได้ จากนั้นกด start นะครับ ปุ๊บ เราก็จะมีหน้าที่เดินวิ่งตามเครื่องเขานะครับ ถ้าครบ ห้าสิบ นาทีนะครับ เครื่องก็หยุดการทำงานนะครับ นะ แค่นี้ครับผม ง่ายๆนะครับ ใช้งานแบบง่ายๆนะครับผม โอเค เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าตัว safety นะครับผม safety อ่า สมมติว่าถ้าลูกค้าเดินหรือวิ่งอยู่ ถ้า วิ่งไม่ทันนะครับ ให้กระตุกนี่ออก ปุ๊บ เครื่องมันจะหยุดการทำงานนะครับ อ่า แต่ว่าถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่ได้ครับ ถ้าตัวนี้หายมันก็จะเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เครื่องมันจะร้องแล้วก็สตาร์ท ไม่ได้ครับ กดอะไรไม่ได้เลยครับ <coughs> ถ้าบ้านลูกค้ามีเด็กต้องระวังนิดนึงนะครับผม อ่า โอเคครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการดูแลรักษานะครับ โอเค นะครับ วิธีการดูแลรักษาคือว่า อ่า ให้เราหยอดสเปรย์ฉีดฉีดสเปรย์ครับผม เราก็เปิดตรงนี้ครับ แล้วก็หยอดเข้าไปด้านใต้ นะครับ หรือว่าจะหยอดตรงนี้ก็ได้ นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีรูให้เราหยอดนะครับ อ่า สองฝั่งนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำนะครับ ถ้าลูกค้าหยอดน้ำยาเข้าไปตรงนี้ แนะนำว่าอย่าพับเก็บนะครับ ถ้าพับเก็บแล้วเนี่ยน้ำยามันจะหกออกหมดเลยนะครับ อ่า มันจะเสียดายน้ำยานะครับ อ่า วิธีการพับเก็บนะครับ แล้วก็ สามารถพับเก็บแล้วก็เคลื่อนย้ายได้นะครับเวลาพับเก็บนะครับ ก็ยกขึ้นมาเลยครับ อ่า ยกขึ้นมาเลยครับ อ่า นี่ครับ ยกขึ้นมาแบบนี้ครับ พับเก็บนะครับ อ่า พับเก็บแล้วก็สามารถเคลื่อนเคลื่อนย้ายได้ครับ จะมีล้ออยู่ จะมีล้ออยู่ เราต้องเอนมานิดนึงนะครับ กระดกเอนลงมานิดนึงครับ อ่า ถ้าเราจะเอาลงครับ ก็ให้ใช้ขานะครับ ถีบเลยครับ ถีบตรงนี้ครับ สีส้มๆตรงนี้ครับ อ่า ถีบนี้นะครับ ปุ๊บ มันก็จะลงเองอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ อ่า โอเคครับผม ขอจบรีวิว เพียงเท่านี้นะครับผม อย่ายังไงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้ครับ ร้านเรานะครับ สามร้อยหกสิบองศาฟิตเนสนะครับ ย้ายมานะครับ ที่ใหม่นะครับ ดูครับ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับผม ใหญ่โตอลังการนะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม บอกได้เลยครับ อย่าลืมนะครับผม สนใจสินค้านะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับผม ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนนะครับ เราจัดส่งให้คุณได้ทั่วประเทศนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ